และเราจะไม่เสียเวลานะฮะไม่ต้องเกริ่นนำกันเยอะเพราะวันนี้ข่าวใหญ่เยอะฮะเราจะเริ่มที่เรื่องนี้เลยเป็นเหตุการณ์ที่เศร้าสลดต้องใช้คำนี้ครับคุณผู้ชมฮะเมื่อเกิดเหตุการณ์ฮะที่ปรากฏว่าเครนฮะของการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพนครราชสีมาสัญญาที่ สามถึงสี่ ฮะช่วงลำตะคองถึงสีคิ้ว
ค่ะ
ปรากฏคุณผู้ชมฮะถ้ามันพังถล่มลงมาแล้วไม่มีรถไฟไม่มีคน
ก็ไม่เป็นไร
ก็ยัง ก็คงพอเข้าใจได้เอาละพอเข้าใจได้หมายถึงว่าอย่างน้อยมันไม่เกิดการสูญเสียชีวิตเกิดขึ้นแต่คุณผู้ชมฮะมันไม่เป็นแบบนั้นไงฮะปรากฏเครนเนี้ยมันถล่มทับรถไฟมันผ่านพอดีขบวนรถด่วนพิเศษที่
อืม
สิบเอ็ด ฮะเส้นทางมาจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงอุบลราชธานีฮะแล้วเหตุการณ์นี้เกิดที่บริเวณช่วงระหว่างสถานีหนองน้ำขุ่นถึงสถานีสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาล่าสุดคุณผู้ชมฮะรายการสดขณะนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบหกนาทีผู้เสียชีวิต ยี่สิบแปด ราย
โอ้โห
บาดเจ็บเท่าไหร่ฮะรวมๆเจ็ดสิบมั้งฮะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมีตัวเลขผู้บาดเจ็บออกมาแต่ตัวเลขผู้เสียชีวิตล่าสุดขนาดเราทำรายการสดตอนนี้คือ
ค่ะ
ยี่สิบแปด ราย
อื้อฮือ
ตั้งแต่เช้าจนถึงเนี่ยฮะคุณผู้ชมก่อนที่ที่เราจะเข้ารายการเนี่ยตัวเลขผู้เสียชีวิตมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
เนี่ยฮะมันเป็นสิ่งที่ต้องบอกเลยว่าเป็นเหตุใหญ่ในวันนี้นะฮะแล้วเป็นเหตุการณ์ที่เราก็ยังไม่รู้ว่าสาเหตุมาจากอุบัติเหตุหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวเราต้องว่ากันเพราะเป็นเรื่องที่แน่นอนนะฮะนี่น่าจะเป็นเหตุใหญ่ที่สุดรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาว่ากันในเรื่องนี้เพราะผู้ที่รับผิดชอบงานก่อสร้างอีกแล้วคนบอกอีกแล้วเหรอ
อืม
เจ้าเก่าอีกแล้วฮะ
ค่ะ
คือต้องเข้าใจว่าบริษัทก่อสร้างในประเทศไทยรายใหญ่ๆเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่รายหรอกอีกแล้วฮะอันนี้ด้วยความเคารพอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนหรือ ไอ ทีดี
ค่ะ
ฮะ
เป็นผู้รับผิดชอบงานก่อสร้างนะคะ แล้วก็มีบริษัทที่เป็นผู้ควบคุมงานค่ะ บริษัท China Railway International และบริษัท China Railway Design Corporation ค่ะ
อืมเรายังเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรื่องสาเหตุเพราะจริงๆวันนี้เนี่ยทางด้านของอาจารย์อมรพิมานมาศนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทยก็อธิบายครับว่าสาเหตุที่ทำให้เครนการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงมันถล่มลงมาเนี่ยมันมาจากสาเหตุอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นเลยฮะคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมรู้ไหมฮะในระหว่างที่เราดำเนินรายการตอนนี้ที่เราบอกมีผู้เสียชีวิต
ค่ะ
ยี่สิบแปด บาดเจ็บเนี่ยตัวเลขเนี่ยตอนนี้
อย่างน้อย หกสิบรายอะค่ะ
อย่างน้อยหกสิบ
ค่ะ
เพราะว่าตัวเลขไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ตอนนี้คุณผู้ชมรู้ไหมฮะตอนนี้เรายังต้องช่วยคนที่ติดอยู่ในโบกี้รถไฟอยู่เลยนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
อ้าวดังนั้นเราจะเริ่มที่ตรงนี้ก่อนฮะไปดูช่วงที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยฮะเร่งช่วยเหลือผู้ที่ตกค้างในโบกี้รถไฟก่อนฮะไปดูคลิปนี้ก่อนฮะ
วอสิบแล้ว ยังติดในรถอีกหลายราย ยังอยู่ในโบกี้อีกหลายราย โครงสร้างทั้งหมดไม่เสถียร
นี่เป็นเหตุการณ์ครับคุณผู้ชมฮะขณะที่เครนก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงเส้นทางกรุงเทพถึงนครราชสีมานะฮะก็คือมาจากที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยถึงช่วงลำตะคองถึงสีคิ้วฮะและจุดนี้เป็นพื้นที่ก่อสร้างบ้านถนนคดหมู่สิบเอ็ดตำบลสีคิ้วอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาปรากฏเครนก่อสร้างหล่นมาทับรถไฟขบวน ยี่สิบเอ็ด ดีเซลรางด่วนพิเศษฮะจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงอุบลราชธานีเบื้องต้น ตัวเลขตอนนี้นะฮะเสียชีวิต ยี่สิบแปด รายบาดเจ็บตอนนี้ฮะตัวเลขที่ชัดเจนแล้วคือ หกสิบสี่ นะฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
แล้วปรากฏเหตุการณ์นี้โบกี้รถไฟพังยับเยินสามตู้แล้วตู้ที่สองเนี่ยนะฮะมันเกิดไฟลุกท่วมฮะทำให้ผู้มีผู้โดยสารเนี่ยติดอยู่ภายในโบกี้เป็นจำนวนมาก
ค่ะ
ทีมข่าวมีโอกาสได้คุยกับคนรอดชีวิตฮะใช้คำนี้คงไม่ผิดชื่อว่าคุณดาวบุญปัญญาเป็นหนึ่งในผู้โดยสารที่โดยสารมากับขบวนรถไฟเนี่ยนะฮะบอกว่านั่งรถไฟมาจากสถานีดอนเมืองอ่ะเพราะว่ารถไฟเนี่ยมันจะเริ่มรับจากกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วก็รับไล่มาตามทางถูกไหมฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ปรากฏฮะจะเดินทางไปที่ศรีสะเกษ รถไฟขบวนนี้มันมีอยู่สามตู้โดยสารปรากฏระหว่างทางมาถึงจุดเกิดเหตุพี่ดาวบอกตัวเองนอนหลับอยู่ฮะจนกระทั่งมันตึ้งฮะมันตึ้งเพราะอะไรรู้ไหมฮะเครนมันตกใส่หลังคารถไฟฮะแล้วหัวรถจักรรถนั้นดึงสายเครนฮะทำให้ตู้รถไฟนั้นหลุดกระเด็นออกจากรางฮะไปฟังเสียงพี่ดาวบุญปัญญาฮะผู้โดยสารที่อยู่ในขบวนรถไฟนี้และผู้รอดชีวิตฮะ
มันมีอยู่สามตู้
ครับแล้วมาถึงที่ที่เกิดเหตุมันเป็นยังไงครับ
เห็นเหมือนเขามาเคนเนี่ยผมก็นอนหลับอยู่ว่าเคนมัน ไม่
เออ
ไม่รู้อะไรหรอกเขาไม่กระจกมันปิดหมด นี่นี่เคนตัวนี้นี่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 นะนี่มันกระแทกตกหล่นลงแหลงคาตัวเนี้ย
อ๋อ เออ แล้วก็รถไฟก็ร่วงลงเลยใช่ไหมครับ
มันดึงมันติดใช่ไหมรถรถ หลุดหลุดไปคนละตู้ละตู้หลุดไปเลย
อ๋อคือมันมันมันดึงตู้ทีละตู้ลงมา
เออตู้นี้ข้างหน้ามันก็ดึงเครื่องหัวจักรก็ดึงตู้สองมันก็หลุดหลุด
อ๋อ
หลุดไปเลยนี่ละนะ
ทีนี้ฟังคนงานก่อสร้างรถไฟฮะเขาเล่าว่าเครนที่ใช้ในการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเนี่ยตอนเกิดเหตุเนี่ย มันหักหล่นมาด้านล่างพอดีฮะกับช่วงที่รถไฟที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะขับมาถึงพอดีฮะคุณผู้ชมฮะก็เลยทำให้รถทำให้ตู้รถไฟนะฮะขบวนที่สองกับขบวนที่สามเนี่ยเกี่ยวเข้ากับเครนจนรถไฟร่วงตกรางฮะไปฟังเสียงคนงานก่อสร้างรางรถไฟเล่าให้ฟังถึงช่วงเกิดเหตุการณ์ฮะ
เครนถล่ม
อ่า
ลงมาใส่รถไฟ
เครนมันร่วงลงมาใส่รถไฟใช่ไหม
ครับเครนมันหักลงมา
อ่าแล้วไงต่อครับ
เครนหักลงมารถไฟมาพอดี
อ่าอ่า
จังหวะ ตู้ที่สองกับตู้ที่สามนะครับ
อ๋อหัวแรกผ่านไปแต่หัวที่สองที่สามไม่พ้นใช่ไหม
ครับ ครับครับตู้ที่สามมันโดนเต็ม
อืมหรือทำให้ดึงดึงรถไฟร่วง
ผู้สื่อข่าวของเรายังพูดคุยกับพนักงานขบวนรถไฟจุดเกิดเหตุนะคะคุณธีรศักดิ์วงศูนย์เนินเขาบอกว่ายังตกใจไม่หายเลยและเราสังเกตเห็นเสื้อผ้าของคุณธีรศักดิ์เนี่ยยังเต็มไปด้วยคราบเลือดนะคะถามว่าเจ็บตรงไหนไหมพี่ธีรศักดิ์บอกว่าเจ็บนิดนึงที่นิ้วชี้ด้านซ้ายก็เล่าให้ฟังว่าขบวนรถไฟเนี้ยออกจากกรุงเทพตอนหกโมงเช้า จะไปปลายทางที่อุบลราชธานี ที่เราเดินทางกันมาเนี่ยมีสามโบกี้ พี่ธีรศักดิ์เนี่ยอยู่โบกี้แรกค่ะตอนที่เรามาถึงจุดเกิดเหตุตอนนั้นประมาณเก้าโมงกว่าๆขบวนรถไฟมาด้วยความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงมันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เครนยักษ์หล่นลงมาจากบนฟ้าแล้วกระแทกกลางขบวนที่โบกี้ที่สอง ไอ้โบกี้ที่สองพอมันโดนทับปุ๊บเนี่ยมันก็กระเด็นไปโดนโบกี้ที่สามแรงกระแทกเนี่ยทำให้พี่ธีรศักดิ์และผู้โดยสารที่อยู่ในโบกี้ที่หนึ่งลอยขึ้นจากพื้นได้รับบาดเจ็บหลังจากนั้นพยายามตั้งสติและไปช่วยผู้โดยสารคนอื่นออกจากขบวนรถไฟแต่ไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือผู้โดยสารที่อยู่โบกี้ที่สองที่โดนกระแทกอย่างจังได้
อ๋อ
ช่วยได้แต่หัวขบวนกับท้ายขบวนค่ะ
อยู่ข้างในผมไม่เห็นเลย ก็คือมันหล่นลงมาเลยครับหล่นลงมา
รู้สึกยังไงตอนนั้นพี่
มันกระแทกแล้วก็เลยตัวตัวก็ลอย
รถรถไฟมาเร็วไหมความเร็ว
ความเร็วร้อยยี่สิบครับเต็ม
ประมาณร้อยยี่สิบ
ครับผม
แล้วก็แท่นตกลงมาเลย
แท่นตกลงมาเลย
อ๋อ
ไฟลุกเลยไหมครับตอนนั้น
อ่าตอนไฟยังไม่ลุกครับคันแต่ว่าคันคันที่สองพอผมลงมาดูช่วยช่วยคนเจ็บเสร็จก็เห็นควันเริ่มมาละเริ่มมีควันคันที่สองเลยไฟไหม้ ก็คือช่วยได้ไม่ทันช่วยได้แค่คันที่สามได้
คือจากฟังจากพี่ธีรศักดิ์บอกอ่ะคุณนุ่นคือแสดงว่ารถไฟเนี่ยที่ขับมาเนี่ยมันมีสามขบวน
ถูกต้อง
หนึ่งกับสามเนี่ยช่วยได้
ค่ะ
หนึ่งเนี่ยไม่โดนถูกไหมสองกับสามเนี่ยโดนเครนทับ
ค่ะ
แต่สองเนี่ยที่หนักที่สุดเพราะคุณผู้ชมคุณนุ่นฮะ
โดนกลางลำเลยอ่ะ
มันกลางลำและที่สำคัญ มันเกิดไฟไหม้ที่ลำที่สองฮะ
ค่ะ
เนี่ยคือประเด็นสำคัญที่สุดว่าทำไมผู้เสียชีวิตถึงมากและผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ที่เราบอกยี่สิบแปดคนตอนนี้ตัวเลขล่าสุดระหว่างรายการสด เพราะไฟไหม้ฮะคุณนุ่น
ถูกต้องและอีกจุดหนึ่งคือประตูของหน้าต่างอะไรพวกนี้มันเป็นประตูไฟฟ้าเนาะ
อืม อ๋อ
เวลามันเกิดไฟไหม้ลงมาเนี่ยเราไม่สามารถเปิดออกเดินทางออกลงจากโบกี้ได้เองมันต้องทุบกระจกออกมาไงเพราะฉะนั้นตรงนี้ทำให้ผู้โดยสารไม่สามารถหนีออกมาได้ทันรวมไปถึงหน้าต่างก็เปิดออกไม่ได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ โอ้โห
ซึ่งเรื่องนี้นะคะทางกองกำกับการช่างกลเขตสองนครราชสีมาก็รีบลงพื้นที่ไปเลยใช้รถปั้นจั่นกลค่ะยกขบวนรถไฟที่ตกรางออกจากจุดเกิดเหตุตอนนี้กำลังเร่งทำอยู่เพราะว่าพอยังทำตรงนี้มันกลายเป็นว่าเราก็ไม่สามารถเปิดเส้นทางการเดินรถไฟสายกรุงเทพอีสานได้ในเวลานี้นะคะ
อืม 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 ครับอ่ะก่อนจะไปต่อคือมันมีเรื่องหนึ่งวันนี้ผมเห็นคนแชร์ในโลกโซเชียล
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งบอกว่าคุณแม่ฮะคุณธัญการอายุห้าสิบเจ็ดปีสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรซึ่งเป็นผู้โดยสารในขบวนรถไฟ ลำนี้เนี่ยนะฮะคันนี้ ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนติดต่อไม่ได้แล้วลูกร้อนใจฮะคุณผู้ชมฮะเอาตรงนี้ก่อนเพราะว่าเป็นประเด็นที่คนเนี่ยติดตามกันเยอะทีมข่าวก็เลยสอบถามฮะทางด้านของคุณนาราเมศหรือว่าคุณต้อมลูกชายผู้ที่เสียหายเนี่ยนะฮะบอกว่าตอนตีห้าเนี่ย ขับรถไปส่งแม่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือที่เราเรียกสมัยก่อนสถานีกลางบางซื่อเนี่ยนะฮะจะขึ้นรถไฟไปอุบลราชธานีเพราะว่าแม่เนี่ยจะเดินทางไปทำบุญที่อุบลราชธานีเนื่องจากหลานสองคนเนี่ยป่วยเข้าเรือนพร้อมกันโดยน้องสาวเนี่ยทักไปคุยกับแม่อยู่บนรถไฟแม่บอกว่าย้ายจากตู้แรกไปอยู่ตู้ที่สองเนื่องจากว่าตู้แรกอากาศหนาวหลังจากนั้นทราบข่าวขบวนรถไฟประสบอุบัติเหตุตัวเองอ้าวแม่ไปอยู่ขบวนที่สอง
ค่ะ ซึ่งเป็นขบวนกลางลำที่โดนเครนตกลงมาทับเนี่ยค่ะ
แล้วไฟไหม้อีกอ่ะคุณนุ่นฮะ
อืม
ปรากฏฮะลูกบอกพยายามติดต่อแม่ติดต่อแม่ไม่ได้อ่ะ
ค่ะ
นึกถึงใจเราคุณผู้ชมฮะใจเสียละใจไม่ค่อยดีละก็เลยตัดสินใจโพสต์ตามหาแม่บน
อืม
เฟซบุ๊ก ฮะจนกระทั่ง เดชะบุญคำนี้ต้องใช้ไม่ผิดฮะคำว่าเดชะบุญคุณแม่ได้รับบาดเจ็บมีแผลบริเวณแขนและเดินขากระเพกออกจากโบกี้รถไฟแต่ไม่แน่ใจว่าแม่ได้รับบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหนให้พี่ชายเนี่ยขับรถไปถึงโคราชแล้วนะฮะและไปรับแม่กลับบ้านแล้วแล้วทางคุณคุณต๋อมเองฮะลูกชายบอกว่าอุบัติเหตุแบบนี้เกิดค่อนข้างบ่อยและมีลักษณะคล้ายกันแบบนี้ ควรจะมีหน่วยงานเข้ามาดูแลตรวจสอบควบคุมอย่างจริงจังว่าต้องมีการแก้ไขป้องกันอย่างไรไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเพราะคนส่วนใหญ่ใช้รถไฟในการเดินทางคือคนหาเช้ากินค่ำเพราะค่าโดยสารรถไฟมันไม่แพงมากนะฮะ
ค่ะ
แล้วพอเกิดอุบัติเหตุแบบนี้มันต้องเสียเวลาและค่าใช้จ่ายส่วนเรื่องการเยียวยานั้นตนไม่ได้มีปัญหาอะไรจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะแม่มีสิทธิ์ในการรักษาอยู่แล้วแต่แค่อยากให้ช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตให้ทั่วถึงมากกว่าส่วนการเดินทางโดยรถไฟทุกครั้งเนี่ยที่ไปส่งแม่เนี่ย ที่ผ่านมาแม่ไม่เคยประสบอุบัติเหตุเลยตนจึงไม่เป็นห่วงแม่เวลาขึ้นรถไฟแต่วันนี้อุบัติเหตุเกิดขึ้นก็เชื่อว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเดชะบุญคุณแม่ปลอดภัยคุณแม่ออกมาได้ตอนนี้ครอบครัวลูกถึงขนาดขับรถจากกรุงเทพไปรับที่โคราชเลยแต่มันไม่ใช่ทุกครอบครัว
ค่ะ อืม มีอีกหลายชีวิตนะคะล่าสุดที่รายงานชาย
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด รายนะคะพูดถึงเรื่องของการเยียวยาทางคปภ.ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะคุณอมรรัตน์สิรินันทกุลผอ.คปภ.ของจังหวัดนครราชสีมาบอกว่าเบื้องต้นประสานบริษัทประกันภัยสามแห่งที่รับประกันภัยร่วมกันมีทิพยประกันภัยกรุงเทพประกันภัยอินทรประกันภัยให้ลงพื้นที่แล้วโครงการนี้น่าจะได้ทำประกันความผิดต่อคนภายนอกไว้แต่อยู่ระหว่างประสานขอกรมธรรม์นะคะถึงดูซิว่าการคุ้มครองบุคคลภายนอกเนี่ยมันคุ้มครองมากน้อยแค่ไหนหลังจากนี้ก็จะช่วยเหลือกันต่อส่วนผู้โดยสารมีประกันกับการรถไฟหรือไม่คงต้องประสานกันอีกครั้งเพราะว่ารถไฟเนี่ยเป็นรถที่ไม่ได้บังคับทำพรบค่ะ
อืม อ่ะเนื่องจากว่าเป็นของรัฐวิสาหกิจเอาละฮะหยุดตรงนี้ก่อนเลยเพราะว่าการรถไฟประเทศไทยล่าสุดก็มีการออกแถลงการชี้แจงนะคุณอนันต์โพนิ่มแดงรองผู้ว่าการรถไฟประเทศไทยแล้วก็รักษาการผู้ว่าการรถไฟประเทศไทยครับเปิดเผยเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยนะฮะเพราะว่ามันมีเรื่องของการจ่ายเงินเยียวยาเนี่ยนะฮะก็มีคำอธิบายแล้วว่าเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยจะต้องมีการจ่ายเงินเยียวยานะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเห็นการรถไฟเนี่ยมีตัวเลขเบื้องต้นแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะที่จะต้องมีการ จ่ายเงินเยียวยาในส่วนนี้ เบื้องต้นเนี่ยสำหรับผู้ที่เสียชีวิตนะฮะคุณผู้ชมฮะจะอยู่ที่ผู้เสียชีวิตเนี่ยจะได้เงินช่วยเหลือครับเป็นเงินค่าทำศพเนี่ยรายละ สี่หมื่น บาทเงินช่วยเหลือค่าสินไหมทดแทนอีกรายละ สี่หมื่น บาทแล้วก็ทางการรถไฟประเทศไทยจะอำนวยความสะดวกในการนำส่งร่างกลับภูมิลำเนาตามความประสงค์ของญาติส่วนผู้บาดเจ็บนะครับการรถไฟประเทศไทยจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดแล้วก็จัดเจ้าที่ดูแลและอำนวยความสะดวกในการเดินทางกลับภูมิลำเนาขณะเดียวกันสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้แต่เราก็ยังสรุปไม่ได้นะว่าเป็นอุบัติเหตุหรือว่าเป็นเหตุการณ์จากคนหรือจากอะไร
ค่ะ
การรถไฟบอกว่าตอนนี้เริ่มกระบวนการสืบสวนทันทีเบื้องต้นทราบว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยนะฮะมีวิศวกรควบคุมงานอยู่ในพื้นที่ปฏิบัติงานคนขับรถไฟปลอดภัยแล้วก็ได้เดินทางออกจากพื้นที่แล้วอ่ะอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ คุณนุ่นเล่าไปเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็อันนี้คือสิ่งที่การรถไฟชี้แจงเรื่องของการจ่ายเงินเยียวยาขณะเดียวกันอ่ะเราฟังฝั่งการรถไฟแล้วเราฟังทางฝั่งของจังหวัดบ้างเหมือนกันฮะคุณนุ่นครับผม
ค่ะพูดถึงเรื่องของการสอบสวนสาเหตุของอุบัติเหตุนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาคุณบัลลังก์ไวยสิรินะคะท่านก็สั่งการให้ตำรวจสภ.สีคิ้วเนี่ยได้สอบสวนแล้วก็นำตัวทั้งวิศวกรช่างควบคุมงานก่อสร้างนะคะดูซิว่าสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้มันเกิดจากอะไรกันแน่ก็มีรายงานนะพี่ตุ๋ยจากเพจดาวแปดแฉกเขาบอกว่ามีการอายัดตัวคนขับเครน
อืม อืม
ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะก็ถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลและเบื้องต้นเขาอ้างว่าเขาบังคับเครนผิดพลาดเครนมันก็เลยร่วงลงไปทับโบกี้รถไฟอ่ะ
อ่ะเพราะว่าคำว่าอุบัติเหตุเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ได้ตั้งใจให้เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่มันเป็นอุบัติเหตุแต่แน่นอนฮะถ้าบอกว่ามันเป็นไปได้ไหมว่าคนขับเครนที่บอกว่ามันผิดพลาดมันก็คืออ่ะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
ถูกต้อง
human error แต่ถ้าพูดเป็นภาษา
ค่ะ
ทางการก็ต้องใช้คำว่ามันเป็นความผิดพลาดที่เกิดจากมนุษย์ถูกไหมฮะอันนี้ก็ต้องพูดกันตามตรง
อืม
แล้วจริงๆเนี่ยทางการรถไฟเองก็บอกนะฮะบอกว่าตอนนี้ก็มีคำสั่งให้ระงับการก่อสร้างแล้วนะฮะแล้วก็รวมไปถึงเอ่อตอนนี้ต้องมีการงดเดินรถไฟสายอีสานนะฮะคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่ามันรางรถไฟมันใช้การไม่ได้นะคะ
ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องการกู้คืนพื้นที่ฮะ ท่านรักษาการผู้ว่าการรถไฟบอกตอนนี้พื้นที่นี้น่ะมันมีความซับซ้อนสูงเพราะเครนก่อสร้างที่พังถล่มลงมาคุณผู้ชมเห็นไหมฮะเครนเนี้ยมันหนักสี่ร้อยตันตอนนี้อยู่ระหว่างต้องจัดหาเครนขนาดใหญ่ที่เหมาะสมเพื่อเคลื่อนย้ายนะฮะคาดว่าจะต้องใช้เวลาพอสมควรและหลังจากกู้คืนพื้นที่แล้วก็ต้องตรวจสอบความปลอดภัยของระบบทางรถไฟและสภาพรางอย่างละเอียดก่อนจะพิจารณาเปิดเดินรถอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับผม
ค่ะนอกจากนั้นยังมีรายงานสรุปจำนวนผู้ได้รับผลกระทบนะคะจากทางรองผู้ว่าอีกท่านหนึ่งคุณวิจิตรกิจวิรัตน์
อืม
ท่านบอกว่าผู้ประสบเหตุเบื้องต้นมีแปดสิบหกรายนะเสียชีวิตล่าสุดอย่างที่เราอัปเดตไปยี่สิบแปดรายบาดเจ็บอย่างน้อยหกสิบสี่รายนะคะเป็นผู้ป่วยวิกฤตแปดรายซึ่งผู้เจ็บทั้งหมดเนี่ย
อืม อืม อ่ะ เราเราขออนุญาตยึดตัวเลขของการรถไฟประเทศไทยแล้วกันแต่ว่าตัวเลขที่ตอนที่แถลงข่าวเนี่ยคือบาดเจ็บเออขออภัยฮะเสียชีวิตยี่สิบสองรายเราขออนุญาตยึดตัวเลขที่การรถไฟประเทศไทยมีล่าสุดแล้วกันขออนุญาตเรียนท่านผู้ชมแบบนี้
ค่ะ ก็คือยี่สิบแปดรายนะคะทีนี้คนเจ็บเนี่ยอยู่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วก็มีการระดมทีมแพทย์จากทั้งจังหวัดจากทั้งโรงพยาบาลใกล้เคียงมาช่วยเหลือกันเต็มที่นะคะทีนี้บางคนบอกร้อนใจ
ยี่สิบแปดนะฮะ อืม
ญาติฉันก็นั่งอยู่ในขบวนยังติดต่อไม่ได้เนี่ยทำยังไงนะคะท่านสามารถประสานไปยังศูนย์สั่งการสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาโทรไปที่เบอร์นี้นะคะศูนย์ หก ห้า ห้า ศูนย์ หก หก สี่ เก้า เก้า ศูนย์ หก ห้า ห้า ศูนย์ หก หก สี่ เก้า เก้า เช็คหน่อยติดต่อได้หรือยัง
อืม
ขณะที่ร่างผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลสีคิ้วนะคะติดต่อที่โรงพยาบาลได้โทรที่หมายเลข ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด หก แปด หนึ่ง ห้า สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด หก แปด หนึ่ง ห้า สี่ สำหรับส่วนที่เหลือไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรก็จะแบ่งเป็นสองส่วนคืออ่ะพอเกิดเรื่องแล้ว
อืม
ก็กลับบ้านเองหาทางกลับบ้านด้วยตัวเองแต่อีกส่วนค่ะตัดสินใจรออยู่ที่สถานีรถไฟสีคิ้วหกสิบสามรายกำลังตัดสินใจว่าจะยังไงต่อนะคะซึ่งการรถไฟบอกว่าเดี๋ยวจะจัดรถบัสปรับอากาศสามคันไปส่งถึงปลายทางคือที่อุบลราชธานีค่ะ
ครับผม
เพราะคนไทยต้องการความชัดเจน ฟังนโยบายชัดๆ ประชันวิสัยทัศน์ผู้นำกับเวทีดีเบตอย่างสร้างสรรค์ วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้ตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปทางช่อง mono29 และทุกช่องทางออนไลน์ MONONews ข่าวโมโน